สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับอีสานไกลถิ่นนะครับ นี่บรรยากาศตอนบ่ายยามเฮ็ดงานครับผม กำลังเข้างานครับ <laughs> ร้อน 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 โอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเข้าเฮ็ดงานครับ ร้อน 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 เก็บแตงครับมื้อนี้ครับ งานกำลังหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ อากาศเริ่มฮ้อน ป่าแตงครับ มีรถพ่นยาครับผม ฉีดยาป่าแตงเนาะ แม่ฝากคิดฮอดเมียแน่ บรรยากาศครับผม โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ ไผมาช่วงนี้งานหลายแล้วครับ ได้เก็บเงินเก็บคำเลยครับ ช่วงนี้เนาะ ถือว่าโชคดีแหละครับ พี่น้องไผได้มาช่วงนี้เนาะ ป่าแตงครับผม แตงปลูกใส่ถางเนาะ ฮ้อนบ่ เก็บแตงครับนี่กำลังงาม เอาแตะลูกรุ่นนี้แหละครับนี่ เก็บแต่รุ่นนี้เนาะ โอ้ แซ่บพี่น้อง หวาน คือมะพร้าวน้ำหอมนี่ไหม ใช่ไหม <laughs>
ฮ้อนโอ้
ถุงมือก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย
ถุงมือแพงครับ ใส่นี่3 มื้อ
จักมื้อแล้วตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้จักมื้อแล้ว
2 มื้อแล้ว ใส่จนไม่อยากจะใส่แล้วคุณ ฮ้อนหลายฮ้อนหลายโอ้ยพี่น้องเอ้ย
งานก็เริ่มได้พี่น้องเอ้ย ว่าไปฮอดคนที่มาเนาะมาช่วงนี้ก็โชคดีอะครับ
หลังขนาดใส่เสื้อกันยาวแล้วหลังสิไหม้
งานก็เริ่มหลายแล้วครับช่วงนี้ใกล้ชีวิตหน้าหนาวแล้ว มันบ่
เอางานกับพี่น้องเอ้ยถุงมือกันเลย
เอาบ่ได้เอาออกไปอยู่
นะ ยังบ่เต็มเด้มันบ่มีเศษมันเอาไปก็บ่ได้ใช้คือเก่าเนาะ
นี่ครับเก็บแตงเก็บใส่กล่องมานี่นะครับนี่พี่น้องเอ้ย
เก็บไว้ซำนี้ครับ
มันใหญ่กว่านี้คือทิ่มอย่างเดียว บ่เอา งามเลยครับ
โอ้ย ลาบ่ได้ว่ามื้อนี้วะ ฮ้อนคักแล้วสิเป็นลมเว้ย
ลาบ่ได้แล้ว <laughs> เฮ็ดงานมาครึ่งมื้อให้ลาอีกครึ่งมื้อบ่
อ่ะ
เฮ็ดครึ่งมื้อลาครึ่งมื้อบ่
เออลาบนบ่ไหวเนาะเป็นลมแล้วนี่เบิ่งดู
ฮ้อนหลาย
อยู่ข้างนอกก็พอแฮงอยู่ในนั่นเบิ่งดู ผ้ายางซับเตาอบ
ผ้ายาง ฮ้อนกว่าทางนอกสองเท่าบ่
โอ้ย แต่ขนาดนั้นอยู่ข้างนอกยังฮ้อนวือๆ อยู่ข้างในเข้ามานี่ปานโอ้นรก
คนเข้ามาใหม่เฮ็ดแล้วเขาจะอยู่ได้สบัดนี้ เขามาเขาเจอฮ้อนเลย
ฮ้อนก็ได้อดเอาแนวนั่นเนาะ มาหาเงินเนาะ เฮ็ดจั่งใด
เออ
เพื่ออนาคต
ฮ้อนเท่าใดก็ต้องสู้แหละเนาะ
มันได้มาแล้วใดก็ได้สู้แล้ว เอาล่ะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ มื้อนี้บ่มีอารมณ์ มื้อฮ้อนหลาย
นี่นะครับ เก็บแตงมันเอารุ่นนี้แหละครับนี่ หวานพี่น้องเอ้ย
นี่ยังไงบ่งามก็ถิ่มครับนี่
สวย แจ๋ว นี่แหละครับ เนื้อบ่งามนี่มันก็จะดิ้นแบบนี้เนาะนี่ อันนี้ก็ใหญ่เกินบ่เอาเนาะ เอาตัวน้อยๆ น้อยๆ อย่างสั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย การทำงานครับ สู้ๆ
สู้ครับ สู้ ได้มาละ
ไปครับ
บ่าย 3 เฮาค่อยว่ากันเนาะ
เออ โอ้ ไผได้มาช่วงนี้ถือว่าโชคดีเลยครับพี่น้องเอ้ย งานกำลังหลายครับ ใกล้ชีวิตหน้าหนาวแล้ว งานกำลังหลายช่วงนี้ ไผมาช่วงนี้โชคดีพี่น้อง มาได้เฮ็ดงานได้เฮ็ดโอเลยเนาะ ใช่ไหม โชคดีไหม ใครได้มาเดือนนี้โชคดีช่วงนี้ไหม เอ้า มามันงานมันก็เยอะเนี่ย ช่วงนี้งานมันเริ่มเยอะเลยนี่ ที่ไหนก็
อ๋อ เริ่มมีแล้ว เริ่มไม่ค่อยได้หยุดแล้ว
ใช่
อากาศเริ่มร้อนแล้ว เริ่มจะมีงานทำแล้ว ได้เก็บแตงอยู่ เริ่มจะได้เก็บทุกวันแล้ว
ใช่ นี่แหละครับ บรรยากาศ เก็บแตงคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย
หมดมื้อ
หมดมื้อ <laughs> มื้ออื่นก็เก็บแตงอีกคือเก่า ยอดก็ยังบ่ได้พันเลยพี่น้องเอ้ย พู้น แตงมันหลายครับ มันเริ่มฮ้อนเลยพู้น ยอดก็ตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็จะเริ่มได้โอแล้ว
เริ่มมีโอแล้ว ช่วงนี้ก็ได้ ใช่ไหม วันนี้ก็น่าจะได้นะผมว่า บรรยากาศครับผม บรรยากาศแบบฮ้อนๆ เลยครับ <laughs> ฮ้อนคือหัวสิระเบิดนี่แหละครับผม อิสราเอลเนาะ ช่วงนี้กำลังสิเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย แตงใหญ่ๆ เก็บนั่นก็บ่อยากทันแล้วครับบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ไปเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามช่วงบ่ายลงเฮ็ดงานฮ้อนๆ เลยครับเนี่ย บรรยากาศช่วงฮ้อนๆ เนาะ
แค่ 30 กว่าแล้วเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับผม สวัสดีครับ